เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโต วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man World นะทุกคน เออ ก็วันนี้ผมก็ stream มาทั้งหมด สอง รอบนะทุกคน อ่ะ ก็วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้ การรับของไม่ได้นะทุกคน เออ ของที่เราจะได้รับก็คือของรางวัล CBT นะทุกคน อ่ะ สังเกตที่ว่ากดมาที่ตรงพาสปอร์ตตรงนี้แล้ว ใน stream มีผู้เล่นมากมายที่แบบว่ามาบอกของผมว่า พี่ครับ พี่ลองกดไปที่ตรงพาสปอร์ตสิ มันจะมีรางวัล login ผู้เล่น เจ็ด วัน ซึ่งผมก็เข้าออกเข้าออกประมาณ ยี่สิบ รอบแล้วแม่งก็ไม่ได้ เออ คือ ผม จะมาสอนวิธีแก้นะทุกคน อ่ะ จะทำให้เราสามารถรับรางวัลได้นะทุกคน เออ สังเกตดูว่าผมคลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะมีแค่พาสปอร์ตกับกองทุนใช่ไหมอ่ะ นี่นี่เห็นไหม เออ แบบ real time เลยนี่นี่ไม่มีนะทุกคน อ่ะ นี่ไม่มีอะไรเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้กันเลยนะทุกคน อ่ะ อย่างแรกให้ทุกคนโหลดโปรแกรมจำลองขึ้นมา หนึ่ง โปรแกรมนะทุกคน อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น BlueStacks หรือ แอล ดี Player ก็ได้นะทุกคน อ่ะ แล้วเราก็ไปโหลดที่ One Punch Man World ขึ้นมานะ อ่ะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ใน One Punch Man World นะ อืม ก็ในการใช้ Emulator ในการเล่นมันก็ frame rate ค่อนข้างตกนะทุกคน อ่ะ เห็นไหม มันจะค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะ แต่นี่เป็นวิธีแก้ทางเดียวที่ผมรู้ในตอนนี้นะ อ่ะ อ่า นี่ เซิร์ฟเวอร์ทดสอบจริงจัง คลิกเข้าไป สตาร์ทมันเข้าไปสิ อืม ก็ให้แบบมันรู้เรื่องกันไปเลยอ่ะ อืม หลังจากที่ผมปิด stream มา ผมก็หาวิธีแก้มาหลายวิธีมากๆเลย ซึ่งในที่สุดก็มาเจอวิธีนี้นะทุกคน อืม ถ้าหากว่าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปทำตามดูกันได้นะสำหรับ ไอ ดี ของผู้เล่นคนไหนที่กำลังติดบั๊กอยู่นะ อ่า หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บ อ่ะ กดไปที่นี่เลย นี่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า พาสปอร์ตแบบจริงจังงั้นเหรอ กองทุน นี่ แจกฟรีทดสอบจริงจังนะทุกคน เออ ก็วันที่สามก็จะได้ตัวระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยเนาะ อืม จะให้เรามาเล่นแบบว่า โอ้โห ไม่มีเหมือนกับผู้เล่นคนอื่นนี่ก็เกินไปหน่อย อ่ะ เรากดรับไปเลย อ่า ได้มาทั้งหมด สี่สิบ ใบแล้วเนาะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีนี่อีก นี่ เช็คอินตอนนี้ Open Beta แจกฟรีอีก อ่า อันนี้น่าจะเป็นวันที่สองนะ น่าจะรับได้ในวันที่สอง แล้วก็ กิจกรรม เจ็ด วันตรงนี้ อ่ะ รับไปสิ ของฟรี รออะไรอยู่ล่ะ ซึ่งผมนี่ก็ไปฟาร์มซะ ฟาร์มหาเงินนะ คิดดูแม่งเอ้ย ลำบากลำบนสักเท่าไหร่ อ่ะ ในตอนนี้เรามีทั้งหมด สามร้อย สามร้อย เหรียญทองกัน หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญเงินนะ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่โปรแกรมของ พี ซี เลยเนาะ มาก็โอเค ตอนนี้อยู่ในเวอร์ชัน พี ซี กันแล้วเนาะ ก็เรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าของรางวัลที่เรารับมาจากโปรแกรมจำลองเราจะสามารถรับในนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะ อ่า มันจะโอนมาหรือเปล่า อ่า โอเค มันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับของรางวัลล็อกอินนะทุกคน เออ สังเกตดูว่า สามร้อย เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่าสำหรับตู้ของ Silver Fang เนาะ ก็ในตู้นี้มีตัวอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน อืม อืม นี่มีโซนิก มีไซตามะ มีปุริปุริซัมเมอร์ มีอะตอมิก มีซิลเวอร์แฟง มีโซนิกความเร็วแสง มีเจนอสอาร์มโหมด แล้วก็เจมอส เอ้ย เจนอสไซบอร์กแห่งความยุติธรรมนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันไปเลย เรามาดูกันหน่อยว่าเอฟเฟกต์ตอนได้สี เอส เอส อาร์ เนี่ย มันเป็นยังไง อ่า น่าจะออกตัวสุดท้ายมั้งเนี่ย มาแล้ว เหมือนจะได้ตัวอะไร
何なんだお前ら。
ไซตามะ เดี๋ยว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 ทำไมเราได้ เอส อาร์ ล่ะ รีใหม่รีใหม่รีใหม่ อ๋อ ถึงว่ามันเป็นแสงสีม่วงเนาะ ถ้าเป็นแสงสีทองมันน่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองดู ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมป่าวะ อ่ะ อ๋อ มันไม่ได้การันตีนะ เออ ถ้าเกิดว่าเราได้ เอส เอส อาร์ แล้วเราก็ควรจะเลือกตัวนั้นไปเลยดีกว่าเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะได้สีอันนี้ น่าจะได้ เอส เอส อาร์ นะ เอฟเฟกต์จะเป็นสีทองนี่เอง โอ้โห อย่างเท่ อ่า โอ้ ใส่ตามาชุดนอน เอาผมเล่นอย่างนี้แหละ อ่ะ ผม ผมบันทึกเลย ยังไง ยังไงก็ไม่รีละ ยังไงผมก็เล่นไซตามะนี่แหละ อ่า เสร็จสิ้น ก็เราจะเอาเนี่ย ได้ตัวไปแล้วหรือเปล่านะ ยังไม่ได้เหรอ หรือมันต้องซูมให้ครบก่อนนะ เดี๋ยวผมไปดูกัน ไอ้พวกนี้เราก็ไม่ต้องละ นี่สกิปไปมั่งเลย อันนี้ปุริปุริซัมเมอร์ อันนี้คือยังไงเนี่ยผมงง โอ้โห อันนี้แม่งไม่ ไม่ได้ตัวเลย อ่ะในส่วนตรงนี้ผมเอาไว้ทีหลังกันละกันเนาะ นี่นี่เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้แหละ เพราะว่ามันมีอันนี้ของอันนี้ของไซตามะด้วย ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้กาชาธรรมดากันดีกว่า อาจจะเป็นตู้นี้เนาะ มันแจกตัวมาทั้งหมด สี่สิบ ใบเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน อันนี้ก็ดูง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแสงสีทองก็คือเป็น เอส อาร์ อันนี้เป็นสีสีม่วง ไม่น่ามีอะไร นั่นอย่างที่คิด ก็สิบใบต่อไป อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ ไม่น่ามีอะไร อ้าวโห อันนี้ไม่มีอะไรจริงๆด้วย มา ใบที่สามสิบ โอเค ม่วงเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไร อ๋อ อ๋อ ได้มูเมนไรเดอร์มาด้วยเนาะ ไปต่อ อ่ะ ก็ได้มูเมนไรเดอร์มา ก็ โอเค สำหรับวิธีแก้การได้รับตัวละครเนาะ ก็อย่างทำตามที่ผมบอกไปอย่างแรกเลยนะ เออ ทำตามทุกขั้นตอนก็เราจะได้ของรางวัลมาเป็นที่แน่นอนเนาะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย